ขอโทษครับ
เสวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของเจทุกท่านนะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ท่องเที่ยวบ้านๆทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกหลายอย่างกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับวันนี้มางานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นงานประจำปีนะครับ คนที่มาท่องเที่ยวนะครับก็จะใส่ชุดไทยนะครับมากันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันเลยนะครับ ไปเราจะไปสวรรค์กันครับท่านผู้ชม <laughs> ตามพี่พินไปครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอ
<laughs>
แล้วหนูคุยอ่ะ
ทุกคนใส่ชุดไทยนะครับ สวยงามนะครับในความเป็นไทย งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับผม มีทุกเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับผมมาเที่ยววังนารายณ์ นะครับวังเก่าของลพบุรีกันครับ
ก็เป็นให้เราไหว้
ยายพินจะพาไปแดนสวรรค์ กำลังจะเข้าสู่แดนสวรรค์ครับผม
สวยจริงไหมจ๊ะแม่จ๋า
สวยมากนะครับสมกับเป็นแดนสวรรค์
มากันครบหรือยัง
เออเดี๋ยวอีกสักยี่สิบนาทีก็ได้รูปแล้ว
แม่จ๋ายิ้มหน้าบานแม่มณีล่ะ แม่มณีหลงไปทางไหนเดี๋ยวคนไม่ครบนะเลียว
แม่มณีนะครับ สวยมากนะครับวันนี้แม่มณีนะครับ มาในชุดไทยนะครับ
ไปเดี๋ยวยายพินขอ
สวยงามมาก
จบไอ้คลิปแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าคนมันเยอะมาก
<laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เป็นคลิปสั้นๆไม่นานนะครับ นี่ยายพินชาวนาตัวดำพี่สาวนะครับนะครับ แม่มณีนะครับ
ลงช็อตเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนแฟนคลับก็โอ้จ๊ะเอ๋ไปเที่ยวกับยายพินอีกแล
อีก้แล้ว
วไม่ชวนพี่เลย
<laughs>
นั่นแหละแฟนคลับทุกทีน้อยทุกทีแหละ
ครับ ครับเหนื่อยมากเลยครับ เดินมาแบบ สุดสุดงานสุดงานนะครับ
ยังยังยังไม่ถึงสวรรค์กันนะ
ยังไม่ถึงสวรรค์
สวรรค์ ไปดูหน่อยเนาะ จ้ะสวรรค์ของพระนารายณ์แต่อี
อ๋อเดี๋ยวไปดูสวรรค์ว่างั้นครับ ไปดูต่อครับ
อีนี้ดีๆก่อนเดี๋ยว
เดินเดินเดินแล้วก็เมื่อยครับ ตอนนี้ <laughs> แต่ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะถึงแบบ <laughs> ช่วงแบบว่าขาลงแล้วนะครับ ลงขาแล้วครับผม
ลงขาแล้วไม่ใช่ขาลง
แต่ละคน ขอโทษครับ
ยัง
แฟดออกแล้วใช่ไหม
ไม่ออก ไม่ออกระวังโดนชนลูก